วิ่งเทรลอาจจะเละแต่หน้าไม่เป๊ะไม่ได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยทำเกี่ยวกับพวกเสริมความงามค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการวิ่ง <laughs> ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยส่วนมากจะไปอยู่ในป่า การวิ่งเทรลเนี่ยคือการวิ่งในป่า คือวิ่งเข้าไปในป่าในภูเขาเป็นลูกๆอะไรอย่างเงี้ย คือตั้งแต่ 20 กว่าโลไปจนถึง 100-200 โลเลย แล้ววิ่งอยู่ในป่า
ค่ะ
ทั้งกลางวันกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ พอไปวิ่งเข้าไปเนี่ยโอ้โหเราไปเจอแบบเจอหมอก เจอทะเลหมอก เจอ
อืม
ดอกไม้ป่า เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วมันรู้สึกมันสนุกอะตั้งแต่นั้นมาก็เลยติดใจอะแบบว่ามันได้ท้าทายตัวเอง แล้วมันก็เหมือนเราได้ใช้สมาธิเวลาเราอยู่ในป่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่าถ้ามันมีแบ่งรุ่นอายุเนี่ยจะวิ่งเทรลไม่ว่าที่ไหนเนี่ย
ค่ะ
รับรองไม่พลาดถ้วยรางวัล
อ๋อ <laughs> ว่าไม่ได้
ถ้านัดกันแบบ6 โมงเช้าเนี่ยพี่จิ๋มต้องตื่นตั้งแต่ตี 3อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะต้องลุกขึ้นมาแบบจะต้องหน้าจะต้องแบบเป๊ะก่อนต้องมากรีดตาคนก็แบบโอ้ ตายแล้วแบบทำไมแบบวิ่งมาทั้งวันทั้งคืนแต่หน้ายังเป๊ะอยู่นะอย่างเงี้ยมันก็เลยมันก็เป็นเนี่ยมันก็เป็นสร้างความสุขให้เราอีกอันหนึ่งอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นที่แบบว่าไปวิ่งแล้วเราจะต้องมาเยินทำตัวเยินอย่างเงี้ยใช่ไหมเดี๋ยวนี้แบบน้องๆรุ่นหลังๆเนี่ยพอเดี๋ยวนี้เขาไปวิ่งเขาก็แต่งหน้ากันแบบจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ดูแต่มันก็ดูเป็นสีสันก็สวยไงคะ
ค่ะ
พี่จิ๋มมาเริ่มวิ่งตอนอายุ 51 คือมีปัญหาเรื่องสุขภาพคอเลสเตอรอลสูง
อืม
แล้วคุณหมอจะให้ทานยา พี่จิ๋มบอกว่าพี่จิ๋มขอยังไม่ทานยา แต่ว่าขอไปควบคุมเอง จะไปออกกำลังกายไปลดอาหารเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็บอกว่าได้ ถ้าอย่างนั้นให้เวลา
ค่ะ
3 เดือน ถ้ากลับมาถ้ายังไม่ลดต้องกินยา
อืม ค่ะ
ความที่กลัวกินยาไงคะ อีกวันหนึ่งก็คือลุกขึ้นมาวิ่ง อย่างพี่จิ๋มไปวิ่งเทรลเนี่ยพี่จิ๋มตากแดดตากฝนพี่จิ๋มไม่เคยป่วยเลย ตั้งแต่มาวิ่งเนี่ยนะไม่เคยเป็นไข้หวัดไม่เคยอะไรเลย
อืม
สุขภาพก็กลับมาดีอย่างพวกคอเลสเตอรอลอะไรพวกนี้ก็ไม่มี คือทุกวันนี้มันไม่มียาตัวไหนไม่มีอะไรเลยที่จะมาสามารถลดความอ้วนได้ที่จะมารักษาสุขภาพเราได้ นอกจากตัวเราเองที่เราจะต้องลุกขึ้นมาทำ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่มันก็สามารถที่จะมาเริ่มได้อะค่ะขอให้แบบให้มีแรงกำลังใจที่แบบอยากจะเริ่มออกมา ถ้าเราคิดจะทำลุกขึ้นมาทำและในขณะที่เราก็อายุเยอะแต่ว่า มันทุกสนามที่เราทำได้อะเราก็รู้สึกประทับใจและอย่างน้อยๆเนี่ยพี่จิ๋มคิดว่า พี่จิ๋มอายุเยอะเนาะแต่ว่าพี่จิ๋มก็สามารถที่จะเอาชนะมันได้ที่สามารถที่จะทำมันได้คือคล้ายๆว่าเราไปสร้างแรงบันดาลใจให้เขาว่าก็ดูสิป้าคนนี้พี่คนนี้ก็ยังทำได้เขายังผ่านมาได้แล้วทำไมเราทำไม่ได้อายป้าเขานะอะไรอย่างเงี้ย